หลวงปู่ตื้อท่านนั่งสมาธิภาวนาอยู่ภายในกลดไปจนถึงได้ยินเสียงไก่ขันครั้งแรกประมาณตี 3ถึงตี 4น่าจะได้มีวิญญาณของพระเข้ามาหาหลวงปู่ในสมาธิบอกว่าชื่อพระอาจารย์คำบ้อ พระอาจารย์คำบ้อมาบอกท่านว่า ท่านหลวงทหารและหลวงชาเอาของมาฝากไว้ที่ใต้ต้นค้อเมื่อครั้งสมัยเวียงจันทร์แตก ท่านพระอาจารย์จะไปเอาก็ได้แต่ก่อนจะเอาไป ให้สวดมงคลสูตรเสียก่อนและไม่ต้องมีเครื่องบูชาอะไรหรอก วิญญาณพระอาจารย์คำบ้อได้บอกสถานที่ซ่อนทรัพย์และให้คำแนะนำว่า เมื่อท่านเดินไปจากที่นี่ถึงต้นค้อแล้วให้ยกเอาหินที่วางซ้อนกัน3ก้อนออกแล้วขุดลึกลงไปประมาณ3ศอกเท่านั้นก็จะเจอ ในนั้นมีพระเงินและพระทองคำอยู่หลายองค์ เพราะในขณะนั้นท่านหลวงทหารและหลวงชาได้นำมาฝากไว้แล้วไม่รู้ว่าท่านทั้งสองหายไปไหน และเจ้าปู่เองซึ่งก็หมายถึงพระอาจารย์คำบ้อก็จะไปที่อื่นแล้วต่อจากนี้ไป จะไม่มีคนเฝ้ารักษาแล้ว หลวงปู่ตื้อท่านรับทราบเฉยๆไม่ได้โต้ตอบแต่อย่างใด และสักครู่หนึ่งวิญญาณของพระอาจารย์คำบ้อก็ได้หายไป